7 กิจการเปิดบ้านนุ่นวรนุชไม่นอนกิน ขยันจนแม่สามียอมรับ รวยอู้ฟู่หาได้หลักหมื่นล้านไม่ต้องรอขอบ้านสามี 7 กิจการนุ่นวรนุชไม่เป็นสะใภ้นอนกิน ตอบข่าวทุ่ม1 ล้าน กว้านซื้อเกาะล้าน ถ้าเป็นดาราดังระดับซุปตาของเมืองไทย แน่นอนว่าทั้งละครอีเวนต์โฆษณา ก็ย่อมมีเข้ามาไม่ขาดสาย ค่าเหนื่อยและแต่ละงานตีราคาแล้วก็ 6-8 หลักขึ้นไป คงไม่น่าแปลกใจที่เหล่าคนดังนั้น จะมีเงินเก็บจำนวนมหาศาลแต่สำหรับนุ่นวรนุชนอกจากจะเป็นนักแสดงและสะใภ้ไฮโซ รวยเป็นหมื่นล้าน แต่ใช่ว่าคุณนายนุ่นจะนอนอยู่บ้านเฉยๆ เธอยังสวมบทบาทนักธุรกิจ มีกิจการของตัวเองที่ต้องดูแลถึง 7 กิจการ ไล่ตั้งแต่คือโรงเรียนนาฏศิลป์ที่รับสอนรำไทยบัลเล่โมเดิร์นแดนซ์แจ๊สสำหรับเด็กนักศึกษาและบุคคลทั่วไป ซึ่งดำเนินการสอนโดยอาจารย์ครูผู้เชี่ยวชาญด้านการแสดงโดยเฉพาะและวิทยากรพิเศษนุ่นวรนุชและทีมงาน 2. ร้านส้มตำแสนแซ่บเป็นร้านอาหารอีสานสไตล์โมเดิร์น ชั้น 5 เทอร์มินอล 21 3. ธุรกิจคอนโดมิเนียม ลาดพร้าวซอย 15 จากการซื้อที่ดินจำนวน 182 ตารางวา ในซอยลาดพร้าว 15 จากเจ้าของเดิม ที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอัลลอย ด้วยมูลค่า 12 ล้านบาท 4. รถสุขาเคลื่อนที่ ธุรกิจให้เช่าห้องน้ำเคลื่อนที่ ที่ร่วมหุ้นลงขันกับสามีและเพื่อนๆ ราคาเริ่มต้นที่ 12,000 บาทต่อ 8 ชั่วโมง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมพนักงานทำความสะอาดดูแลตลอดเวลา เงินลงทุนก็ราว 7 ล้านบาท 5. ธุรกิจขายหมวกนำเข้าจากต่างประเทศ ชื่อแบรนด์วอร่า ซึ่งเปิดขายทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก 6. ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเป่าปาก ตั้งอยู่ที่ชั้น G ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 7. ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าภายใต้แบรนด์วอรา โดยเงินลงทุนของตัวเอง 100% งานนี้เรียกว่าสวยรวยเก่งครบสูตรจริงๆ สำหรับนางเอกสาวนุ่นวรนุช แถมมีความสามารถและปังสุดๆ ไม่เพียงแค่งานวงการละคร เรื่องธุรกิจเธอก็ไปได้สวยมากอีกด้วย